สบายดี
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังสิออกขายของครับ เก็บเกี่ยวครับ เก็บเกี่ยวก็แล้วแล้วครับ อย่างน้ำเกี่ยวเขาอยู่ครับนี่ครับเกี่ยวแล้ว นี่ถือว่าสีแล้วเบิดแล้วได้นี่เบิ่งทงเนาะแปดเดือดเดือด กำลังสิยุ่งกับการเกี่ยวเขาครับ ออกขายของคือเก่าเป็นในปีแรกเฮ็ดหน้า ผ่านบ่
ค่ะ
ผ่านแบบใด
ลมลมลมใจ
<laughs> บ่เฮ็ด
ล้างเรือ
บ่เฮ็ดก็บ่ฮู้เด้ บ่เฮ็ดก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งคิดว่ายากคิดว่ายากอะ เราบ่ได้เฮ็ดเองเนาะเราบ่ฮู้ดอก ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดก็ บ่ฮู้ก็ถามเพิ่นก็ให้เพิ่นช่วยนำแหน่คือว่าล่ะ ตากจั่งใดให้มันแห้ง มันก็มีสูตรเด้แต่ละอย่างมันก็มีสูตรครับมันก็มีสูตรมีหลักการอยู่ เกี่ยวแบบใดลักษณะเกี่ยวแบบใด สรุปก็ ถ้าสิไปคิดแบบนี้ขาดทุนเนาะเฮ็ดนาหาไรครับเฮ็ดนาหาไร เริ่มไถเริ่มหว่านเริ่มหยังเรียบร้อยนี่ก็ ไปขาย เฮ็ดผมเฮ็ดข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวครับ ไปขายได้ตันกว่าตันไหนตันเท่าใดก็
สั้น
ตันหก ขายได้ตันหกก็ว่าไว้ถ้ากินเก้าสอบ ตากไว้ถ้ากินน้ำเก้าสอบข้าวเหนียวได้13สอบ ปันพี่ปันน้องก็พอดีเนาะสองคนเนาะ
อืม
แล้วครับครอบครัวน้อยๆจังซี่ก็ถือว่าพอดี
อืมอันนี้สมัครข้าวเหนียวเขาเลย
บ้านนี้ ถ้าสิไปบวกลบคูณหารค่าใช้จ่าย ค่าไถก็ไปเท่าใดแล้ว ค่าปุ๋ยก็ไปเท่าใดแล้วซื้อกล้าเพิ่นไปดำอีกเท่าใดแล้ว มันก็บ่เหลือเด้เห็นว่าเหลือมันบ่เหลือเด้ครับขายได้19,000บ่เหลือ
อืม
ถ้าสิไปคิดแบบนี้บ่เหลือแต่ว่าถ้าคิดว่าเฮาหาอย่างอื่นแล้วเฮาก็ไปทุนใส่ตัวนั้นก็ได้อยู่ก็พอได้อั่นว่ามันก็เป็นเงินก้อนเนาะ แต่ขายของมาเบิดปีที่สายก็บ่เห็นเงินหมื่น <laughs> เบิดปีก็ยังบ่เห็นเงินหมื่นก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเงินก้อน ก็ได้เรียนรู้ครับได้เรียนรู้คือทุกอย่างครับบ่ลองเฮ็ด เฮาได้ยินแต่เขาว่าก็บ่ฮู้ครับ แล้วอีกตอนนี้ครับตอนนี้
แม่น
กำลังสิปรึกษากันว่าสิไปเฮ็ด จดทะเบียนสมรสครับ อยากให้มันถูกต้องตามกฎหมาย สิไปจดทะเบียนสมรส ศึกษาแล้วตอนนี้เรียนเอกสารแล้วศึกษาแล้ว หลายๆช่องทางครับที่ว่ามันมีน่ะนอนบ่หลับอยู่4-5มื้อแล้วล่ะ ตอนนี้เพราะว่าที่แรกว่าสิเอาลูกมาบัดนี้เขาว่ามันยากเขาว่าต้องไปจดทะเบียนสมรสก่อนตำรวจเขาก็ฮู้แล้วเขาก็เข้ามาเตือนแล้ว เฮาก็มันก็ยากพอเฒ่าตอนนี้เรียนแล้ว อยู่บ้านในเรียนนี่ยังแน่ตอนนี้ก็มีปึ้มสมุนครัวบ่
แม่นก๊อปปี้สำมะโนครัวก๊อปปี้บัตรประจำตัวแล้วก็ไปขอใบอัน
ใบ ยั่งยืน
ใบยั่งยืนความเป็นโสดจากอันนั้นเนาะจากอันนายบ้านหั้นนะ
ยั่งยืนสมโนครัว
แม่นก๊อปปี้
ยั่งยืนสมโนครัว แล้วสิไปจั่งใดต่อ
แม่น
ใบแจ้งโทษ
ไปขอใบแจ้งโทษจากห้องการอันภายในเมืองเนาะภายในเมืองเพิ่นก็ว่าบ่ได้ อันจดทะเบียนสมรสอันกับคนต่างประเทศต้องขึ้นแขวงอย่างเดียวเพิ่นบอกเนาะ ต้องอันให้ผู้เกี่ยวมาสัมภาษณ์เอาอยู่แขวงเพิ่นก็แนะนำว่าให้ไปเอาอยู่แขวงใบยั่งยืนความใบอัน แจ้งโทษกับใบตรวจสุขภาพต้องผ่านแขวงนะเพราะว่าเราแต่งงานกับคนต่างประเทศบ่แม่นแต่งงานกับคนลาวนำกันถ้าว่าคนลาวนำกันก็เฮ็ดภายในเมืองก็ได้แต่อันนี้มันบ่ได้เพิ่นว่าต้องให้ผู้เกี่ยวมายั่งยืนเอาเองอยู่อันแขวงเนาะแขวงก็คืออยู่คำม่วนอยู่ตัวเมืองท่าแขกหั้นแหละ
ก็คือให้พ่อเฒ่าไปเรียนตอนนี้ก็ยังบ่ได้หยังแต่ว่าเราก็เรียนมาครบเราซอยเราดิ้นแล้วเราดิ้นเราอยาก
ก็ยัง เรา แล้วก็ไปถามนายบ้านไปถามเพิ่นแล้วมื้อนี้เพิ่นก็แนะนำบอกให้ไปถามผู้ที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะมันมีเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนหน้านี้ทิศหนึ่งเพิ่นได้ผัวอันอเมริกาแล้วเพิ่นก็ไปแล่นคือกันภายในเมืองบ่ได้เลยไปอันแจ้งโทษกับใบตรวจสุขภาพในเมืองบ่ได้ต้องผ่านแขวงเพิ่นก็ไปสัมภาษณ์ทีแรกเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเอื้อยนั่นเราก็บ่ฮู้แล้วก็ให้เอื้อยให้ผู้เป็นเอื้อยไปแล่นให้ผู้เป็นเอื้อยก็โทรบอกว่าบ่ได้ต้องผู้เกี่ยวมาสัมภาษณ์เอง
ให้มันสิ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์เอาเนาะไปสัมภาษณ์เอาก็บ่แพงแหละเล็กๆน้อยๆหนึ่งเพราะว่าก็ตามอันนั้นเนาะเพิ่นก็ไปสัมภาษณ์เอาหั้นนะเพิ่นก็ทราบเองก็มาแล่นในบ้านในเมืองอิหยังเฮาก็เฮ็ดอันมันมีแบบฟอร์มแล้วว่ามีแบบฟอร์มมาให้เขียนหลาย
เราเรียนจักมื้อเดียวเราเรียนจักมื้อเนาะ
เอาแล่น2-3มื้อมั้งในเมืองแล่นในตัวเมืองมื้อหนึงตัวแขวงมื้อหนึงแล้วเขาก็ส่งขึ้นกระทรวงให้หั้นนะ
ตอนนี้คือเขาไปฮอดกระทรวงแล้ว
แม่นเราไปฮอดกระทรวงแล้วเราบอกอัน
เอกสารเราผ่านสัมภาษณ์จากแขวง
สัมภาษณ์จากแขวงแล้ว
กปอิหยังก็
บกสแขวง
ปกสแขวงเราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ถือว่า เพิ่นเฮาก็เฮาศึกษาหลายช่องทางมันก็ถือว่าไวเพราะว่า
ก็ไว แม่นไปศึกษาหลายช่องทางแรง
ถ้าสิจ้างบริษัทก็หนักเติบ
ก็นะ
บอกว่าหนักเติบเพราะว่า ถามสองบริษัทแล้วเพิ่นก็มีแต่ต่ำสุดก็ 80,000มันแล้วแต่แขวงเนาะแขวงคำม่วนนี่80,000ทั้งสองบริษัทละ80,000แต่ว่าถ้าเจ้าเรียนเอกสารเองก็สิลดลงมาอีกก็สิเหลือเท่าใด
แม่น อืม แม่น แล้วก็ อืม
บริษัทนั้นก็ว่าเหลือ60,000แต่ว่าเราก็ต้องไปเรียนเองอีก
แม่นจ้างบริษัทก็มันก็ยังได้ไปคือเก่าหั้นแหมทุกคน
ตอน ตอนนี้เอื้อยที่เว้าเมื่อกี้น่ะเราเบิดเท่าใด
ลาวก็บอกว่าเบิดบ่ฮอด10 ล้านภายในแขวงบ่ฮอด10 ล้าน
บ่ฮอด10 ล้านก็ภายในแขวงก็ประมาณหมื่นกว่าเนาะ
แม่น แม่นประมาณหมื่นกว่ามันคือกับผู้เกี่ยวเองว่าเฮาอยากได้ไวหรือช้า
อืม
ถ้าเฮาอยากได้ไวเฮาก็ใช้เงินแน่หั้นนะถ้าเฮาแบบเรียนตามปกติอีหยังมันก็ช้ามันก็บ่ได้ใจเฮาเนาะถ้าเฮาต้องการด่วนเพราะเราได้ผัวอเมริกาแม้ทุกคนเราสิไปอเมริกาไปด่วนหั้นนะสิไปไว
อืม อืม
แล้วก็ใช้เงินหลายแล้วก็บอกว่าใช้เงินหลายนะ
เพราะว่าเอกสารถ้ามันอิหยังผิดพลาดหยัง
อืมมันผิด
มันก็ต้องกลับอเมริกามันก็ต้อง
แม่นผัวเรานั่งเครื่องบินมาแต่อเมริกาโดยที่บ่มีหยังแล้วว่ามีแต่พาสปอร์ตเนาะมาฮอดลาวแล้วอันนายบ้านอีหยังก็อันนั้นหาแม่มาเฮือนแล้วว่าตำรวจมาเฮือนแล้วก็
ค่าเครื่องบินค่าหยังอีก อืม
ว่าเดี๋ยวสิไปจดทะเบียนสมรสแล้วก็มีแต่เตรียมเงินใช้เงินอย่างเดียวเราบอกไปว่าใช้เงินอย่างเดียวนะเอื้อยเพราะเอื้อยบ่มีหยังเลย
อยู่บ้านเดียวกันเนาะเราเรียนก่อนหน้านี้ประมาณ3 มื้อเนาะแต่ว่าตอนนี้คือให้
แม่น แล้ว แต่ว่าเอกสารเราขึ้นกระทรวงแล้วแล้วว่าตอนนี้
เราให้ไปตอนนี้ให้พ่อเฒ่าไปเรียนให้เขาก็บอกเขาก็บ่ฮู้ให้มาถามคนก่อนแม่นบ่ล่ะเพราะว่าอำเภอก็เฮ็ดหยังบ่ได้
อืม แม่น แม่นเมืองก็เฮ็ดหยังบ่ได้
อืมเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ซอยอยู่เต็มที่อยู่
ให้ไปถามผู้ที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นก็บอกเพิ่นก็แนะนำมาก็พอดีเอื้อยเราก็เฮ็ดก่อนนั้นอาทิตย์หนึ่งแล้วพอเราก็ไปถามแล้วก็โทรมาถามเนาะโทรมาบอก
อืม เขาก็ถามว่ามันง่ายบ่มัน
มันก็ง่ายถามว่ายากบ่มันก็บ่
ก็ยาก
มันก็ต้องผ่านประสบการณ์เองต้องไปเฮ็ดเอง
เพิ่นคือว่าเพิ่น ลักษณะจั่งซี้คือเพิ่นเรียนเองเรียนเอกสารเอง
แม่นและเอกสารเอง
เรียนเอกสารเองแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเองเนี่ยเพิ่นสิให้เขาเขียนให้
จ้างเขียนจ้างเขียน
กับเรียนภายใน เพราะว่าเอกสารซุมนี้มันสิละเอียดมันสิพลาดบ่ได้
แม่นต้องเป็นคนที่ชำนาญแล้วก็เก่งเคยเขียนมาก่อนเคยเฮ็ดมาก่อน
เออ คือใน
มันต้องได้ไปก๊อบปี้เอกสารมาหลายแล้วว่าเราไปเบิ่งเขาเขียนแล้วเราอายนั้นเราไปก๊อบปี้เอกสารหลายนะแล้วก็มาเขียนผิดถูกผิดถูกมันต้องอันเขียนละเอียดตั้งแต่แบบตั้งแต่เฮายังน้อยจนใหญ่ไปประวัติเฮาประวัติย่อแต่ยังน้อยจนใหญ่แหละล่ะว่าฮะ จดละเอียดจดคักจดแหน่สี่ห้าใบแล้วก็ว่ามันแน่ใจแล้วเขาจึงจดใส่
อืม อืม
แบบฟอร์มของแท้หั่นนะ ถ้าว่ามันผิดเอกสารก็จะตีกลับเฮาก็เสียเงินเสียเวลาหลายอย่างแล้ววะ
เสียเวลาหลายอย่าง
แล้วก็ เราก็ให้อันน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ให้เพิ่นนั่นน่ะ
มันก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเฮ็ดเองเราก็
แม่นมันขึ้นกับเราเอง
เราไปเรียนเองก็ถือว่าตอนนี้คือว่าเพิ่นไปเรียนเองแต่เพียงแต่ว่าให้เพิ่นเดินเอกสารให้ เพิ่นให้เพิ่นเดินเอกสารให้เพิ่นเฮ็ดเอกสารให้
แม่น เพิ่นไปฮอดแข่งอีหยังก็
เราก็ว่าบ่ถือว่ายากตอนนี้ขึ้นแขวงแล้วก็รอแขวงคือสัมภาษณ์เมืองแล้วมันก็บ่สัมภาษณ์แขวงแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะตามที่ศึกษาในช่องทางอินเทอร์เน็ตมามันก็
มัน แม่น
นี่แหละเราก็สิไปเรียนกงสุลแค่นั้นก็ถ้าแม่นสมมุติว่าเราไปฮอดถ้าแม่นเราสะดวกเราบ่สะดวกเราก็ ไปจ้างเขาเรียนกงสุลอีกเนาะให้เพิ่นไปเดินไปเรียนเอกสารให้ทุกอย่างคือกันล่ะครับที่ว่าผมแต่ก่อนขับรถคือว่าล่ะ
อืม แม่น
การที่เอารถข้ามประเทศเป็นหยังต้องมีชิปปิ้ง ก็ชิปปิ้งคือว่าถ้าเจ้าแล่นเอกสาร เขาแล่นเอกสารเขาสิฮู้ว่าจุดนั้นจุดนี้ เอกสารจากจุดนี้แล้วสิไปจุดใด เขาสิฮู้ มันสิไว มันสิไวกว่าที่แบบว่าเฮาต้องไปแล่นเอง ไปแล่นเองมันบ่ได้ เอกสารตัวนี้ต้องไปเซ็นตัวใด ต้องไปแล่นหม่องใด แล้วต้องเขียนแบบใด มันก็เลยต้องมีแบบว่าการข้ามแดนมันต้องมีชิปปิ้ง มันก็คือกันล่ะครับ แต่ว่าที่ว่าสิเริ่มว่าถ้าให้จ้างเองทุกอย่างนี่ก็ มันก็อยากหนักเนาะ
แม่น
80,000 เป็นแสน เงินก็บ่มี ถามว่าเงินมีบ่ เงินก็บ่มี ก็เสียดายเงินอยู่ครับ
แม่น
แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้องว่า เฮา
คันว่าอันมันจำเป็นอีหลีเนาะ ยากเวียกยากงาน ถามว่ามีเงินบ่ก็ไปกู้ไปยืมมาก็ได้อยู่แหละทุกคน แต่มันเสียดายเนาะ
เสียดาย มันเป็นเงินก้อนเลย เป็นเงินก้อน เฮาต้องไปสร้างแม่นซั่น นี่ก็เฮาบ่ฮู้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ไปได้หลายขั้นตอนแล้ว มันก็หลายขั้นตอน ก็ให้เฮาไป
มันถามเฮาก็เสิร์ชในอินเทอร์เน็ตแหน่
ไปฮอดจุดนั้นดีกว่า
ถามคนแหน่ ถามบริษัทแหน่ อีหยังราคามันก็หนักอยู่นะ
หนักครับ
บางคนเพิ่นก็ว่าเอามาติล่ะ 100,000 เดี๋ยวสิแล่นให้ ก็เซ็นสัญญาอีหยังกันละเอียด เพื่อบ่ให้มีการโกงอีหยังก็คิดคำนวณเบิ่งว่า
80,000 อีกเจ้าหนึ่งน่ะ 80,000 บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เอาแต่เอกสารบัตรประจำตัวอันนั้นอันนี้ไปแค่ให้เพิ่น เพิ่นแล่นทุกอย่างเอง
แสนนะ แสนหรือว่า 80,000 นี่ มันเฮายังได้ไปหาเอกสารมาให้เขา
ไปหาก็คือว่ามันก็เป็น
ใบตรวจสุขภาพ ต้องได้ไปหาใบแจ้งโทษ
บ่ บ่ เพื่อตอนนี้เพิ่นหาเอง ตอนนี้เพิ่นหาเอง มันมีบริษัทให้เพิ่นหาเอง
ก็เลย โอ้ย ก็ปานนั้น
ก็ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งว่าสิไปฮอดไส สิได้บ่ ก็มาลุ้นช่วยกันครับว่าหมู่ผมสิจดทะเบียนสมรสกันได้บ่ ความฮักก็คือว่าทุกอย่างแหละครับ มันก็จบสิ้นอยู่ที่ใบทะเบียนสมรสเนาะ ก็สิว่ามาฮักกัน เอากันแบบฮักมันก็บ่ฮู้อนาคตข้างหน้า มันหลายอย่าง ทั้งข้อกฎหมาย ทั้งบ้านเมืองพร้อม ถ้าเฮ็ดตัวนี้แล้วมันก็คือมันครบทุกอย่าง มันสิไปสิมา ถ้าสิหย่าร้างกันอีหยังมันก็ต้องมีข้อกฎหมายอีก มันคือจบ ความฮักมันก็จบอยู่นี่แหละครับ จบอยู่ทะเบียนสมรสนี่แหละ ก็ขอเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเนาะ เฮาก็พิสูจน์ฮักแท้ล่ะ ถือว่าพิสูจน์ฮักแท้แล้วว่าเฮาต้องอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่นี่แหละ แม่น มันก็ต้องแล่นน่ะ ยากปานใดก็ต้องแล่น แล่นล้มลุกคลุกคลานก็ต้องแล่น แล่นก็บ่แม่นว่าแล่นสิใช้เงินหลาย เพราะว่าเจ้าของก็บ่มีเงินเนาะ
ก็ไปตามส่ำเฮาหั้นนะ ไปตามกำลังเฮา
ครับ รอเบิ่งครับ รอลุ้นครับ เอาใจซอยนำกันครับ ว่าสิไป สิได้บ่ สิได้จดทะเบียนสมรสบ่ แล่นครับ ตอนนี้ผมมุ ตอนของผู้ชายนี่ ตอนนี้ก็แล่นคือกัน แล่นไปตรวจสุขภาพ ใบแจ้งโทษเนาะ ถ้าแม่นเมืองลาวเพิ่นเอิ้นใบแจ้งโทษ ก็ไปขอมาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขอมาไว้จักสิผิดสิถูกก็บ่ฮู้ เขาอยากได้หยัง เฮาก็หาให้เขาตามที่ว่านั่น ตามที่เสิร์ชเบิ่งนั่นล่ะ แม่น แต่ว่าจักสิผิดสิถูกบ่ฮู้ จักสิผ่านบ่ผ่านบ่ฮู้ ซั่นล่ะครับ คลิปนี้ครับ สิได้ขายของแล้ว
<laughs>
ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ